สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบนาฬิกา การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้เป็นการรับฟังแถลงปิดคดีถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด คุณลิลิยาอุปพงศ์รายงานสดจากอาคารรัฐสภา เชิญค่ะ คุณลิลิยาคะ
ค่ะคุณคณาทิพย์คะบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณอาคารรัฐสภานะคะก็ยังไม่ปรากฏว่ามีมวลชนออกมาให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรีในการชี้แจงแถลงปิดคดีนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้เดินทางมาแถลงปิดคดีด้วยตนเองโดยยืนยันถึงความพร้อมในการชี้แจงอย่างเต็มที่ค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เริ่มการประชุมเวลา สิบนาฬิกามีวาระการรับฟังการแถลงปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งในฐานความผิดปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งบรรยากาศโดยรอบอาคารรัฐสภาก็ได้มีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตั้งแต่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าจัดชุดตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่จำนวนหนึ่งกองร้อยบริเวณถนนอู่ทองในหน้าอาคารรัฐสภามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลจำนวนหนึ่งกองร้อยบริเวณแยกขัตติยานีวางกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจำนวนหนึ่งกองร้อยนอกจากนี้ยังมีการวางกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบและทหารร่วมดูแลความเรียบร้อยด้วยซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลเดินทางมาให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรีด้านพลตำรวจพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วรรณภักดิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก็เปิดเผยว่ายังไม่มีกลุ่มบุคคลออกมาเคลื่อนไหวซึ่งก็จะมีการประเมินสถานการณ์ร่วมกับทหารหากมีกลุ่มบุคคลออกมาเคลื่อนไหวเกินหกคนก็จะมีการประเมินว่าออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่ค่ะสำหรับการแถลงปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะก็ได้เดินทางมาแถลงปิดคดีด้วยตนเองโดยกล่าวว่าพร้อมสำหรับการแถลงปิดคดีอย่างเต็มที่ซึ่งก็จะเน้นข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายส่วนที่ไม่ได้เดินทางมาตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามนั้นเนื่องจากข้อบังคับไม่ได้ระบุว่าต้องเดินทางมาตอบด้วยตนเองจึงมอบหมายให้อดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงแทนพร้อมกันนี้ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากสนช.ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะก่อนที่การประชุมสภานิติบัญญัติจะเริ่มต้นขึ้นค่ะคุณคณาทิพย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลิลียาค่ะ มากันที่ข่าวกีฬาในวันนี้ค่ะโอลิเวอร์ฟิชเชอร์โปรจากราชอาณาจักรครองผู้นำเดี่ยวหลังจบวันแรกในศึกกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ที่กาตาร์ กอล์ฟยูโรเปียนทัวร์รายการ คอมเมอร์เชียลแบงก์กาตาร์มาสเตอร์ สองพันสิบห้า ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ แปดสิบสองล้านห้าแสนบาทที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์สรุปผลจบวันแรกโอลิเวอร์ฟิชเชอร์โปรจากอังกฤษทำแปดเบอร์ดี้เสียเพียงหนึ่งโบกี้เท่านั้นทำให้ขึ้นนำเดี่ยวด้วยสกอร์รวมเจ็ดอันเดอร์พาร์ทิ้งห่างอันดับสองอย่างราฟาเอล กาเบลล่าเบนโยเป็นโปรจากสเปนอยู่หนึ่งสโตรก ผลงานโปรกอล์ฟระดับโลกคนอื่นๆเออร์นี่เอสอดีตกอล์ฟเบอร์หนึ่งของโลกจากแอฟริกาใต้ออกรอบวันแรกตีห้าอันเดอร์ ขออภัยค่ะ ตีห้าเบอร์ดี้เสียไปหนึ่งโบกี้สกอร์รวมห้าอันเดอร์พาร์รั้งที่สามรวม จัสตินโรสโปรจากอังกฤษเก็บไปห้าเบอร์ดี้แต่พลาดเสียโบกี้ที่หลุมที่สิบเอ็ดรวมสี่อันเดอร์พาร์จบวันที่อยู่ที่สิบสี่รวมสตีเฟนลากันเชอร์และโปรอาร์มกฤษฎีกฤษเดชอภิบาลรัตน์ ขณะที่โปรช้างธงชัยใจดีวันแรกทำเบอร์ดี้เสียเกมหนึ่งโบกี้รวมคะแนนที่สามอันเดอร์พาร์รั้งที่ยี่สิบสองร่วมกับเชจิโอกาเซียจากสเปน สหพันธ์ฟุตบอลของรัสเซียยอมรับไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างฟาบิโอ คาเบโลอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษตามสัญญาที่เหลือถึงปี สองพันสิบแปด นายอามินอฟ อาลิเชอร์ หัวหน้ากองทุนงบประมาณงบพัฒนาฟุตบอลของรัสเซียยอมรับว่าสหพันธ์ฟุตบอลของแดนหมีขาวหรือ อาร์ เอฟ ยู ไม่มีเงินเหลือพอจ่ายค่าจ้างของฟาบิโอ คาเบโลผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่ชาวอิตาลีที่เหลือสัญญาจนถึงปี สองพันสิบแปด ตามข่าวระบุว่าอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษได้รับเงินค่าจ้างจากรัสเซียครั้งล่าสุดตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วทางการรัสเซียวางเส้นตายให้ อาร์ เอฟ ยู จ่ายค่าจ้างที่ยังค้างอยู่ให้ได้ก่อนวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาก่อนที่เรื่องจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากสหพันธ์ลูกหนังหมีขาว ฟาบิโอ คาเปโล ลาออกจากกุนซือทีมชาติอังกฤษมาคุมทีมรัสเซียต่อจากดิดอัตวุคาในปี สองพันสิบสอง ตามคำเชิญของนิโคไลโทสติกประธานสหภาพลูกหนังรัสเซียก่อนต่อสัญญายาวจนถึงศึกฟุตบอลโลกครั้งหน้าพร้อมรับค่าเหนื่อยตกปีละ สิบเอ็ด ล้านบาท สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ รับชมข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบหก ตอนดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์สุขสันต์ปีใหม่โดยจะทรงร่วมขับร้องเพลงกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยบทเพลงอันหลากหลาย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
นอกจากนี้ยังพบกับศิลปินชื่อดังชมพูฟุตตี้เจ้าของบทเพลงคนข้างเคียง
ฟัง มา
พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป